สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ อ่ะ วันนี้เรา สอดหนองบัวลำภูเสยครับพี่น้อง เสยเลย มาหกล้อครับโอ้ ออกมาตั้งแต่สี่ทุ่มครับแม่ มากับ ซีเบียครับ ขับรถมาฮอดพี่ตีหาพี่น้องอู้ รถดำเนาะมันจะวิ่งได้ไวแค่ไหน มาเอาไอ้เจ้านี้ครับ เผาสิบล้อ จากที่รถจากบุรีรัมย์ครับขึ้นมาหนองบัวลำพู มาเอาเผาสิบล้อแล้วก็จะเอาเผาสิบล้อไปลง ชลบุรี แล้วก็จะเอาสิบล้อจากชลบุรีกลับมาบ้านก็คือ เอ่อที่ผมบอกเมื่อวานว่าจะพาไปซื้อรถไปเอารถครับซื้อไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปเอามาวันนี้ครับเดี๋ยวจะเป็นรุ่นไหนก็รอติดตามครับมือ แต่ว่าบางคนบอกว่าไหนว่าไปซื้อรถทำไมมาโผล่ที่นี่ ก็มาเอานี้ครับพอดีจะเอาลงไปไปชลบุรีเหมือนกัน รถสิบล้อเราอยู่ชลบุรีก็เอานี้ไปส่งแล้วก็เอาสิบล้อกลับด้วยขับกลับเลยครับ โอ้ไม่ได้นอนเลยครับ เชเบียนอนมาตลอดทางครับเพราะว่าอาศัยว่าเปลี่ยนกันครับเชเบียค่อยขับกลางวันผมขับกลางคืน จะเอาขึ้นหกล้อไปเลยครับ โอ้โทรศัพท์ ก็จะดึงแยกเอาครับแล้วก็ยกขึ้นทีละตัวเอา เอาไปทั้งกระทะเลยป่ะจ๊ะ
เรื่องท่าเด้อท่าถอด ท่าแตกไปแล้ว
โอ้ขับรถมาเมื่อคืนตีสามมาถึงแถวเอ่อ ภูเวียงมาแถวชุมแพแถวอะไรนี่ ตีสามครึ่งครับตำรวจยังไม่นอนครับพี่น้อง ตำรวจทางหลวงครับอืม ผมขับมา สงสัยจับรถพ่วงอยู่ครับ เรียกผมไม่จอดแล้วครับไปเลยเฮา ไปอย่างเดียวครับ <laughs> โอ้พี่แกขยันจริงๆเลย ตีสามแล้วยังไม่นอนครับตีสามครึ่งได้ไหม ตีสามสามสิบหกนาทีผมดูนาฬิกาบ้ายังไม่ทำหน้าที่อย่างขมักเขม้น ให้ตายสิ เจ้าสิขยันเกินไปแล้ว เจ้านี้นอนครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาอันนี้ลงชลบุรีก็ให้เขาขับไปผมก็พักผ่อน เปลี่ยนกันนอน เหนื่อยก็สลับกันขับครับ ขับคนเดียวไม่ไหวครับพี่น้องอันตรายครับ เดี๋ยวจะเอาโฟล์คลิฟต์ลากออกตัดท่อนเอาครับให้มันคนละท่อนไปเลย เราจะได้ยกขึ้น อะ เห็นนะ อ๋อเบิ่งสูตรได้บ่ มาลั่นป่าลั่นดงมาเลยพี่น้องเอ้ย เหยียบบางได้ว่ามันดังบางหันนะปาดปาดปาดหลด <laughs> แม่แบบบี
เดี๋ยวพี่จำ
เขาต้องใส่อันนี้ไว้ หรือว่าเอาแต่อันนั้นมัน โอ้ดูเนาะ โอ้ถ้าปกติผมวิ่งมารถยนต์ก็ถ้าออกจากบ้านประมาณสี่ทุ่มไปถึงนี่ประมาณตีหนึ่งครึ่งตีสองครับ มาเรื่อยๆครับ แต่ว่ารถดำครับแม่ง แจ้งค่าตาเลยครับมาสี่ทุ่ม แจ้งเลยครับ พวกรีบหักครัวไปใส่หักใส่ไปครัวครับ
ผู้กระทำก็เหมือนมือซะแล้วเว้ยแล้วโลด
โอ้ ง่วงมากเลยครับตอนนี้
ก็ใส่ใส่แบบ
ตายสิมันบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง มาอยู่สอดแจ้งครับ <laughs> ต้องทำความเข้าใจยักหน่อย <laughs> มึงใส่ไปกลัวมึงกลัวไปใส่ครับ
หักซ้ายหักซ้าย มา หักซ้ายหักซ้าย
โอ้
เออ หมดแล้ว พอแล้วพอแล้วไปเลยไปยังไปยกสูงไรจัน ติดมา เอาไปยัง หนักก็หนักก็ เออได้ได้ได้ เออ เอาออกหน้าเดี๋ยวน้องก็เอาตัวก่อนนั่นออก เอาตัวนั้นก่อน โมแมนโมแมน เพราะมันตัก เอออีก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 
โอ้ หนักครับ
แล้ว
เอ้ยยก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  เอานี่ขึ้นก้อนมาจ้า
ยังบ่มีจับอ่ะ
เดี๋ยวต้องถอยรถออกมาใหม่ครับเดี๋ยวเอายับอันนี้ออกก่อนยับไปตั้งไว้พุ่นก่อนเลยอันนี้ แหมยกขึ้นทั้งพ่วงยกแบบไหนเนาะเนาะ เขาใส่บกโกโดนี่บ่แล้วเอาโซ่มัด ใส่นี่ไหม หรือยังไง
ไม่ได้ตัดลูกมาบ่อีกแล้ว ไว้สอนหมดแล้วได้ นี่เอางานเขานี่ เชิงบ่วะ เนี่ย เอางานเอางานเอางานเขาใต้ตัวนี้น้ำเนี่ย
โอ้ยมันบ่ฮอดหุ่นเด้มันสิจุ
ว่ามันยาวอยู่ดิไอ้กะ
มันสิต่ำมันนี่ก่อนไหม
ยาวตัวพี่ดิ
อ่ะเดี๋ยวจะถอยใส่ครับโอ้ยากมากเลยครับ เพราะว่าโฟล์คลิฟต์มันขับยากครับคนขับไม่อยู่ครับ ก็ให้เท่า สุดแล้วครับนี่ คนขับก็จำเป็นครับ เบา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  มาเลยมาเลยมาเลย พอพอพอ โอ้ โอ้ห่อนพี่น้อง เราพักผ่อนไม่พอแล้วเรายังไม่ได้นอน แล้วมันตากแดดด้วยครับโอ้ไปสิเป็นลมไหม เหมือนจะเป็นลมเลยครับยืนอยู่วิววิวไงไม่รู้ เอาไปเลย <laughs> โอ้ โอ้ยเกือบผ่าน <laughs> เกือบพ้น แม่ง เสื้อเผาสองอันเต็มหลังรถนะครับพี่น้อง พวงมาลัยโฟกลิฟต์กับหมุนซ้ายไปขวาครับ หมุนทางพี่ล้อมันเลี้ยวไปทางพี่โอ้ แบบนี้ พอเลยสิเป็นลม เอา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 เบรกกับมีครับโฟกลิฟต์เอา โอ้มูนปุยปานห้ำครับพี่น้อง ก็ยังดีครับ เสียอากมาครับ รถโฟกลิฟต์ไหม <laughs> ไม่มีคนขับเป็นคน เฮ้ เฮ็ดยากพี่น้องโฟกลิฟต์ก็ คนบ่เคยขับครับ บ่แม่นคนขับประจำครับมันขับยากครับโฟกลิฟต์ก็ได้ คันนี้มันขับยาก มันก็เลยกลายเป็นยากไปเลย หนักครับโอ้หนักแฮง โอ้ล่ะ โฟกลิฟต์บ่ไปอีกยกให้แล้วยกขึ้นก่อนให้แล้วยกขึ้นก่อน
อ๋อนี่ไม่หางานวะ
มันค้ำมันเนี่ย ยกยกขึ้นได้ไหม เออถอยหลังเลย แหม เฮ้ยตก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 ระวังระวังระวัง โอ้ เออนี่นี่สอดสอดนี่เลย อู้ ออกไปจ้ะ
ลบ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 
ลบลบลบ โอ้โหรีบพี่เบรกเดี๋ยวเดี๋ยวขยายง่าก่อน โอ้ ต้องยกง่าสวมง่าครับพี่น้อง โอ้
ขาได้สิแก
อ่า ให้แกถอยไปเหรอถอยรอใส่ ถอยหกล้อมาใส่ตัว ได้จานน็อตมาช่วยครับโอ้ เมื่อยยังพี่น้องสิเป็นลม มันไม่ได้นอนไหม เดี๋ยวสิขับรถหอดชลบุรีอยากชลบุรีกลับบุรีรัมย์อีกตาย จากหนองบัวไปชลบุรีผู้สิฟาดหาหกร้อยโลอีกบอกพี่น้อง ม้วนกรุ๊บแล้ว อืมผู้สิตาย แม่นมูเฮานี่ล่ะ น็อตจะไปอยู่ไกลแล้วน็อตนะแต่มันโสมันหลุดออก เดี๋ยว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  ยกอีกยกอีก พอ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 
ยกง่ายนี่ล่ะ ยกง่ายยกง่าย ยกมาได้มันจะลอย แม่นบ่ คนในหยางเนี่ยเจอเลยด้วยเนี่ย
โอ้ย
เอาพวกมาดึงออกจบ ยกไปวะ
ยกจะยกง่ายอย่างไรเดี๋ยวผมจะขึ้นเหยียบให้
ยกง่ายมึงเออ
เออคอยเด้อคอยเด้อคอยคอยคอยบอกคอย เออเออ ไม่ได้
เอาว่ามาดึงรถ
โอ้ยยันเว้ยยันมันแลนเว้ย โอ้ โยไปวะนั่น โอ้ยสิเป็นลมล่ะ โอ้เมื่อยอีหลี อ๋อยางตายออกพี่น้อง ว่านเกือบขวมด้วยวันนี่ ยกล้อหักนี่เนาะไม่เกือบตีลังกาเลย แกจะเอาหกล้อมาดึงแบบได้นั่น
ดึงงานนี่ไปกันเลยแล้ว
โอ้ จักจอกมาแบบไรเด้อพี่น้องบ่ฮู้ละไม่รู้ละคอยฮ้อน แม่งขึ้นไปสู่อีกบัดนี้ โอ้ยเมื่อยเมื่อย คอยเด้อครูบา ว้าว ว้าวว้าวโอ้ โอ้ มันเอาออกมาได้ได้นี่เข่งมานี่ ฟังหนีบมือได้นอน เออ เอาขึ้นหลังรถเลย โอ้ย โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยเอาซ้ำนี่เลยพี่น้องคอยข้านท้ายแล้วฮ้อน เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับโอ้คลิปนี้สิบเอ็ดโลบ๊ายบายครับสวัสดีครับ